ผลการปฏิบัติงานไตรมาส 2 ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม 2558 และแผนปฏิบัติงานไตรมาส 3 ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2558 ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการปฏิบัติงานตาม 7 กลุ่มภารกิจงาน 1. กลุ่มงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้สนับสนุนการขับเคลื่อนงานตามรูปแบบทุ่งยางแดงโมเดล ครอบคลุมทั้ง 37 อำเภอ 282 ตำบล ผ่านโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ตำบล ตำบลสันติธรรม โดยให้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ กำกับ ดูแล ชี้เป้า ตามยุทธศาสตร์ ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างไฮเมดเขตชุมชนเมือง 34 จุด ติดตั้งระบบแสงสว่างด้วยชุดโคมไฟส่องสว่างแบบ LED และระบบไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์บนถนนสายจุดเสี่ยง 2,000 จุด ติดตั้งสัญญาณเตือนภัยในโรงเรียนและพื้นที่เสี่ยง 582 แห่ง จัดตั้งและติดตามการดำเนินงานของไทยอาสาป้องกันชาติในการอาสาพิทักษ์เขตเมืองสำคัญ 966 คน 2. งานอำนวยความเป็นธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ได้อำนวยความเป็นธรรมด้านการคลายทุกข์ที่ต้นทาง 1. สุขใจที่ได้ช่วย 2. ปลายนิ้วสัมผัสวัดความพึงพอใจในการให้บริการ 3. ทุกปัญหามีคำตอบ เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ซ่อมแซมบ้านผู้ได้รับผลกระทบ ตามโครงการบ้านกาชาดช่วย เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 60 พรรษา จำนวน 60 หลัง 3. งานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน ได้สื่อสารสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่และต่างประเทศ ให้เข้าใจการบริหารราชการแผ่นดินของคสช.และรัฐบาล ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง มุ่งเน้นการพูดคุยเพื่อสันติสุข การช่วยเหลือคนไทยในราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียจำนวน 1,800 คน โดยร่วมกับกรมการปกครอง และกระทรวงการต่างประเทศสำรวจคนไทยที่มีปัญหาเรื่องสถานะบุคคล เพื่อติดตามออกเลข 13 หลัก และเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านตามกฎหมายต่อไป ร่วมงานสัมมนา Wheaton Park Conference เรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนได้อย่างไร ณ กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย 4. งานศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม พัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมอาชีพแก่โรงเรียนขยายโอกาสในจังหวัดชายแดนภาคใต้ 109 โรงเรียน โดยจัดการติวเตอร์แก่นักเรียนม.3 และม.6 จำนวน 9,317 คน จัดตั้งศูนย์ติวเตอร์ใน 3 จังหวัด 46 ศูนย์ รวมทั้งติวเตอร์ฟรี Step Up ขยับฝัน แบ่งปันชายแดนใต้ แก่นักเรียนม.6 จำนวนกว่า 20,000 คน ให้บัณฑิตอาสาทำหน้าที่เป็นครูช่วยสอนประจำหมู่บ้าน 2,222 หมู่บ้าน ได้แก่นักเรียนป.1 ถึงป.6 ให้พูดไทยชัด เขียนไทยถูก อ่านไทยคล่อง สนับสนุนอาหารเช้าแก่นักเรียนโรงเรียนตชด 1,325 คน สนับสนุนการประกอบพิธีอุมเราะห์แก่เครือข่ายศอบต.จำนวน 60 คน ส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมไปปฏิบัติธรรม และศึกษาแหล่งสังเวชนียสถาน ณ ประเทศอินเดียและเนปาลจำนวน 110 คน 5. งานพัฒนาศักยภาพพื้นที่และคุณภาพชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้านในพื้นที่ 1,970 หมู่บ้าน ตามความต้องการของประชาชน ผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน และได้นำแผนความต้องการคัมภีร์ 8 เล่ม ลงสู่หมู่บ้าน 292 หมู่บ้าน อีกทั้งบูรณาการงบประมาณ ไปสนับสนุนความต้องการที่บูรณาการกับกรมน.แล้ว 13.9 ล้านบาทเศษ ได้แก้ไขปัญหาที่ดินในเขตนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลจังหวัดปัตตานี ที่ค้างคามาตั้งแต่ปี 2547 ได้สำเร็จตามที่รัฐบาลมอบหมาย โดยได้ซื้อที่ดินจำนวน 165 ไร่ วงเงิน 22 ล้านบาทเศษ จากบริษัทฟาตอนีอินดัสทรีจำกัด และได้มอบเงินให้ชาวบ้าน 7 ราย เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2558 ทั้งนี้ ศบต.ได้จัดทำแผนรองรับการพัฒนาเขตนิคมเรียบร้อยแล้ว ได้แก้ไขปัญหาที่ดินราษฎรในเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี การแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภค บ้านตันหยงเปา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ซึ่งราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ ขณะนี้กรมชลประทานกำลังดำเนินการตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ส่งเสริมเครือข่ายสตรีผู้ด้อยโอกาส เพื่อร้อยใจคนใต้ไม่ทิ้งกัน 240 ราย จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของดีชายแดนใต้ในประเทศ 2 ครั้ง และต่างประเทศ 3 ครั้ง เติมเต็มความสุขผู้ป่วยติดเตียงชายแดนใต้ โดยรับบริจาคเตียงและที่นอนลมจากผู้ที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศจำนวน 600 เตียง ผ่าตัดต้อกระจกแก่ผู้สูงอายุ 694 คน และสนับสนุนขาเทียมให้ผู้พิการขาขาด 731 คน รวมทั้งรณรงค์จดทะเบียนผู้พิการแล้วร้อยละ 99.64 การก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดโดยใช้ส่วนผสมยางพาราในพื้นที่ 37 อำเภอ 37 สายทาง ระยะทางรวม 165 กิโลเมตร ซึ่งดำเนินการก่อสร้างโดยทหารช่าง ขณะนี้ดำเนินการแล้วเสร็จ 7 สาย กำลังดำเนินการ 16 สายทาง คาดว่าแล้วเสร็จทุกสายทางในเดือนกันยายน 2558 เปิดตลาดกลางปศุสัตว์ชายแดนใต้ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เปิดตลาดน้ำปัตตานีให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ ทุกวันศุกร์ วันเสาร์ สัปดาห์แรกของเดือน แก้ไขปัญหายางพารา โดยนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แผ่นยางปูพื้นสนามฟุตซอล 100 สนาม ใช้ประโยชน์ในการเล่นกีฬาภายในตำบล และสนับสนุนโรงงานแปรรูปยางพารา 2 แห่งในจังหวัดยะลา และร่วมกับเอกชนในพื้นที่และนักลงทุนจากจีน สร้างโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพารา เช่นยางล้อ ถุงมือยาง หมอน แผ่นยางนวดเพื่อสุขภาพ เป็นต้น สร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ได้รับรองมาตรฐานฮาลาลและอบรมนักธุรกิจรุ่นใหม่เพื่อเชื่อมโยงการค้าการลงทุน การฝึกอาชีพพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และกลุ่มพาคนกลับบ้านของกรมน.จำนวน 225 คน 6. งานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐและการขับเคลื่อนนโยบาย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มที่ระลึกแก่บุคคลที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2557 จำนวน 71 คน เพื่อยกย่อง เชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน การติดตาม ประเมินผล การปฏิบัติงานตามนโยบายรัฐบาล และแนวทางของคปต.โดยมีตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ของงานที่ทำอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งระดับนโยบาย ระดับแปลงนโยบายสู่ปฏิบัติ และระดับปฏิบัติการ รวมทั้งได้จะทำคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อวัดผลการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ การสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการ โดยนำร่องจัดประกวดองค์กรใสสะอาด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และประกวดกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปฐมนิเทศข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 5 รุ่น 854 คน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเมินความพึงพอใจของประชาชนต่อการดำเนินงานของรัฐและเจ้าหน้าที่โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ภายใต้ชื่อซูราโพเสียงจากชายแดนใต้ 7. งานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี ได้สนับสนุนงานพูดคุยเพื่อสันติสุขระดับพื้นที่ของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า โดยการสนับสนุน ส่งเสริม การจัดกิจกรรมเครือข่ายภาคประชาสังคม และการฝึกอบรมให้มีความรู้ ทัศนคติที่ถูกต้อง แก่ข้าราชการที่มาบรรจุใหม่ในพื้นที่ ในการสร้างสภาวะแวดล้อม ให้เอื้อต่อการพูดคุย ทำให้เกิดเวทีเสวนาประชาคม และรณรงค์ให้มีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี ครอบคลุมพื้นที่ทุกตำบลในจังหวัดชายแดนภาคใต้ 290 ตำบล รวมทั้งผู้นำศาสนาหลายประเทศในตะวันออกกลาง ออกมาชื่นชมว่าประเทศไทยเป็นต้นแบบที่ดีของสังคมพหุวัฒนธรรม แผนการปฏิบัติงานในรอบ 3 เดือนต่อไป 1. กลุ่มงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โครงการสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งในพื้นที่เขตเมือง โครงการสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ตำบล โครงการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืน โดยใช้ศาสนา การศึกษา แพทย์ สาธารณสุข และครอบครัวเข้มแข็ง 2. กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม และการเยียวยา โครงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน เพิ่มประสิทธิภาพการอำนวยความเป็นธรรม และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรม 3. กลุ่มงานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศ สิทธิมนุษยชน โครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้านและโลกมุสลิม กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและโลกมุสลิมจำนวน 3 ครั้ง กิจกรรมการนำผู้นำเยาวชนไทยพุทธ มุสลิม ไปเปิดโลกทัศน์ และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำองค์กรเยาวชนในประเทศอินโดนีเซียจำนวน 1 ครั้ง 4. กลุ่มงานการศึกษา ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมและจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ศาสนา เพื่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการอุดหนุนแก่องค์กรศาสนาอิสลามจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 2,389 มัสยิด 5. กลุ่มงานพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และคุณภาพชีวิตประชาชน โครงการส่งเสริม ฟื้นฟู และพัฒนาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้านจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการแก้ไขปัญหาที่ดินเร่งด่วนที่นิคมสร้างตนเอง สุขิริน อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี อำเภอไม้แก่น 6. กลุ่มงานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี ส่งเสริมกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพกับบุคคลที่มีความเห็นต่างจากรัฐ 7. กลุ่มงานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐและการขับเคลื่อนนโยบาย โครงการพัฒนาและเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เจ้าหน้าที่และบุคลากรที่ปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการบริหาร จัดการ ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ